สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับ TK บ้านสวนที่ดินนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปนี้จะพาไปดูแปลงไหนไปดูกันครับ
สวนทุเรียนนะครับสามไร่นะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ อ่า นี่ครับ ให้ผลผลิตแล้วนะครับต้นใหญ่สวยเลยทีเดียวครับติดถนนคอนกรีตนี่ครับทำเลถือว่าสอบผ่านครับท่านผู้ชมครับใกล้สุขุมวิทเพียงหนึ่งกิโลเมตรนะครับมีเพื่อนบ้านอยู่หลังเบ้อเร่อเลยครับนี่ครับ ต้นใหญ่มีต้นเล็กผสมอยู่หกสิบห้าต้นนะครับ มีมังคุดเจ็ดต้น นี่ครับเพื่อนบ้านนะครับ น้ำประปาไฟฟ้าเข้าถึงนะครับ ติดถนนคอนกรีต เขตชุมชนนะครับพิกัดตำบลวังหว้าอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับสามไร่ขายไร่ละ หนึ่งจุดสามแปด ล้านนะครับค่าโอนคนละครึ่ง ยกแปลงก็ประมาณสี่ล้านนะครับท่านผู้ชมครับก็ต่อรองราคาพูดคุยกันได้นะครับ ราคาก็ถือว่าไม่ได้ตึงมากนักก็ไม่ได้หย่อนเท่าไหร่นะครับ ต่อรองกันได้นะครับนี่ถนนหน้าแปลงนะครับ ถือว่าอยู่ใน ใกล้ความเจริญแล้วนะครับ มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวครับพิกัดวังหว้านะครับสนใจสอบถามได้ครับ นัดดูสถานที่จริงนะครับสอบถามรายละเอียดนะครับต่อรองราคาได้ครับ TK บ้านสวนที่ดินนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ซับสไครบ์ แล้วนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้ถึง สองหมื่น นะครับ นี่ครับฝากขายฝากลงคลิปติดต่อแอดมินเทพได้นะครับ กดตรงคำว่าเพิ่มเติมอ่านรายละเอียดใต้คลิปนะครับ รวมทั้งช่องทางติดต่อผู้ขายนะครับท่านซื้อกับผู้ขายได้โดยตรงเลยนะครับไม่ต้องผ่านแอดมินครับฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ